สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไล้วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงตอยางเสียบนะคะ ตอยางเสียบก็คือตอยางที่เราเอามาจากดินแล้วก็เอามาเสียบนะคะ เอามาตัดรากเสร็จแล้วมาเสียบแล้วมาเสียบใส่ถุงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะ เพราะว่าเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ยางตอนะคะที่ เราได้พูดไว้เมื่อกี้นะคะว่ายางตออันนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ยางตอเสียบก็หมายถึง เราเอาเม็ดก้านะคะไปโรยในดินแล้วก็ รอให้เป็นก้าโตแล้วเราก็ไปติดตานะคะ พอติดตาเสร็จแล้วเราก็ถอนออกมานะคะ ถอนออกมาเอาถอนทั้งรากออกมาแล้วก็มาตัดราก แล้วก็เอามาเสียบในถุงแบบนี้นะคะ เอามาเสียบในถุงแบบนี้ เอารากทั้งต้นนะคะ มาเสียบในถุงนะคะ แบบนี้ เตรียมถุงไว้นะคะ อันนี้ เป็นยางตอโตนะคะ ที่เราแยกออกมาเสียบนะคะ ยางตอโตเสียบตอโตแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ประมาณ 15-16 วันนะคะ 15-16 วัน เขาก็จะ ออกตา ยังบางต้นก็ยังไม่ออกนะคะ ยังต้นยังไม่ออก แต่บางต้นเริ่มปีนะคะ เริ่มปีตาออกมานะคะ อันนี้เริ่มปีตานะคะ อันนี้ 15-16 วันนะคะ อย่างบางต้นก็ยังไม่ออกเนาะ เพราะอะไรนะคะ ยางเสียบถึงจะโตช้านะคะ โต เวลาเอามาเสียบแล้วก็จะ แตกช้าฝ่ายางบัดดิ้ง เพราะหนึ่งนะคะ คือระบบรากของเขาเนาะ เราตัดรากหมดแล้ว แล้วเอารากของต้นยางโล้นๆนะคะ มาเสียบ ในถุง กว่าที่รากของเขาจะงอกนะคะ งอกออกมา ดูดอาหารได้ในดินได้นะคะ เขาก็จะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้ยางเสียบงอกช้ากว่ายางบัดดิ้งแน่นอนนะคะ เพราะว่ายางบัดดิ้งเขามีรากเสร็จเรียบร้อยเพียงแต่ว่าเราเอาถุงมาตั้งเฉยๆเท่านั้นเองนะคะ อันนี้เป็นยางเสียบกว่าที่เขาจะมีรากงอกออกมาเนาะก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลย อันนี้ 15-16 วันนะคะ